ผักอะไรทำสามสี่วันก็ได้กิน แค่มีสิ่งนี้ก็ทำได้แล้ว และผมจะทำแค่สามช้อนกินข้าวดูว่าจะได้ประมาณไหนนะก่อนอื่นเลย ผมก็จะทำการเตรียมเม็ดนะ โดยการแช่น้ำประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงก่อน อันนี้ผมก็จะทำน้ำนะ ทำน้ำให้อุ่นๆ นี่นะ เมื่อน้ำอุ่นได้ที่เราก็ใส่เมล็ด ถั่วเขียว นะ ก็ดูประมาณ สามช้อนนะครับ หนึ่ง สอง อ้าว สามช้อน เดี๋ยวเรามาดูว่าสามช้อนเนี่ย จะได้ออกมา เท่าไหร่กันครบเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ ก็ อันดับแรกเนี่ย เราก็มาเลือกเม็ดก่อนดู นะว่ามีเม็ดแตกไหมเม็ดแตกพวกนี้เนี่ยเอาออกนะอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปเลย นะ จะใช้ถุงในการเพาะนี่ก็เป็นถุงร้อนนะครับ ผมเจาะรูมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็หาวัสดุแหลมๆเล็กๆเนี่ยเจาะรูนะเพื่อให้ระบายน้ำเนี่ยเจาะรูอย่างนี้นะ หาเข็มหาตะปูตัวเล็กๆอะไรก็ได้นะ ไม้เสียบลูกชิ้นก็ยังได้เลยนะเจาะรู พอเจาะรูเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ เอาใส่ถุงเลย เมื่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมก็จะ ล้างน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ จับอาบน้ำอีกครั้งหนึ่ง พอน้ำออกเรียบร้อยอย่างนี้แล้วก็ จะมาใส่ถุงหูหิ้วอย่างนี้เลยแบบง่ายๆนะ แล้วก็ผูก แล้วเราก็ไปเก็บไว้ ในที่มืดแล้วเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็จะมาอาบน้ำ นะนี่ก็เป็นถั่วงอกวันนี้วันที่สองนะครับ เราจะเก็บไว้ในที่มืด ดูรากนะ เยอะเลยวันที่สอง วิธีการง่ายๆนะผมก็จะจับแช่น้ำอย่างนี้เลย วิธีนี้ก็จะประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ นี่นะ จับแช่น้ำลงไปเลย จะอาบน้ำเขาวันละหนึ่งครั้งหรือสองครั้งก็ได้นะผมจะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะเอาไปเก็บไว้ในที่มืดต่อตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะ ก็เอาขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำนะครับอย่างนี้ ดีนะ ให้น้ำไหลออกให้หมดโอเคเท่านี้เราก็ไปเก็บ ต่อในที่มืดนะ แล้วเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็คงจะอาบน้ำอีกวันหนึ่ง นี่นะ วันนี้วันที่สามของการเพาะนะก็กะว่าจะกลับมาอาบน้ำให้เขาอีกวันหนึ่งนะแล้วพรุ่งนี้ปรากฏว่าพรุ่งนี้เขาจะทำกับข้าวแต่ปรากฏว่าดูเลยนะเขาโตเร็วมาก นะแน่นเลย แบบนี้ก็ต้องกินแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้ก็คงต้องมาทำกับข้าวแล้วล่ะ นี่ อย่างนี้เลย อย่างนี้ต้น ใช้ได้เลยนะ โอเค นี่นะ ต้นก็ถือว่า แค่สามช้อนกินข้าวก็ พอดีแล้วมื้อหนึ่งนะแค่สามวันเห็นไหมเราก็มีผักปลอดภัยไว้กินเอง นี่ มาดูกันชัดๆแค่สามวันนะวันนี้ ก็ได้กินแล้วนะ แบบนี้เนี่ยเราก็ทยอยทำได้เลยอยากกินอาทิตย์ละสองครั้งก็ทำห่างกันสามวันเห็นไหมฮะ เราก็ได้กินแล้วนะครับ ทำง่ายๆก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับมีเพียงแค่ถุงร้อนก็ทำได้แล้วนะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขและความเจริญและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ